สาวเครียดเพิ่งเรียนจบว่างงาน แม่อยากให้ไปสอบราชการเลยเผาหนังสือการ์ตูนที่สะสมไว้จะได้มีเวลาไปอ่านหนังสือสอบ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่าเห็นใจครับเมื่อสาวคนหนึ่งได้ตั้งกระทู้ปรึกษาปัญหาชีวิตหลังจากที่แม่ของเธออยากให้เธอสอบติดราชการมากจนยอมทำลายสิ่งที่เธอรักเรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับโดยสาวเจ้าของกระทู้ได้เล่านะครับว่าเธอเป็นเด็กจบใหม่และยังว่างงานแต่ทั้งนี้เธอได้พยายามหาเงินจากการทำงานออนไลน์มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทจึงพอมีเงินเก็บอยู่บ้างส่วนแม่เปิดร้านขายข้าวแต่เพราะสถานการณ์ค่อนข้างเงียบเหงาจึงมีรายได้น้อยเธอพยายามหางานประจำทำแต่ยังไม่มีบริษัทไหนรับสัมภาษณ์งานหลายแห่งก็ไม่ผ่านเพราะเธอมีบุคลิกไม่ดีอ้วนน้ำหนักเยอะช่วงปีใหม่เพื่อนแม่ได้แวะมาเยี่ยมและพูดว่าลูกสอบบรรจุครูได้แล้วและลูกของเพื่อนแม่เป็นคนอ้วนเช่นเดียวกับเธอแม่จึงอยากให้เธอไปสอบราชการบ้างและคาดหวังสูงมากโดยตั้งแต่เข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดขายจากงานออนไลน์ของเธอไม่ค่อยดีนักทำให้แม่ยิ่งกดดันให้สอบราชการให้ได้เธอเลยซื้อหนังสือมาอ่านหลายเล่มซื้อแนวข้อสอบมาทำแต่ไม่ว่าจะอ่านไปกี่รอบก็ทำความเข้าใจอะไรได้ยากยิ่งโหมอ่านยิ่งไม่รู้เรื่องเลยต้องมีเวลาผ่อนคลายบ้างเธอชอบอ่านหนังสือการ์ตูนและสะสมไว้ค่อนข้างเยอะเวลาว่างจึงซื้อหนังสือการ์ตูนมาอ่านบ้างเป็นบางทีแต่แม่กลับไม่พอใจและด่าเธอทุกครั้งที่หยิบมันขึ้นมาอ่านจนเธอต้องแอบอ่านไม่ให้แม่เห็นเธอรู้สึกว่าแม่เปลี่ยนไปจากที่เมื่อก่อนไม่เคยมาสนใจความชอบของเธอแต่ตอนนี้มากดดันบังคับให้อ่านหนังสือสอบเธอกดดันมากกินยาพาราแทบทุกวันทั้งอยากอ้วกและปวดหัวแต่ก็ไม่กล้าบอกแม่เธอจึงพักบ้างแค่หนึ่งวันก็ยังดีทั้งเล่นเกมดูการ์ตูนอ่านนิยายทั้งวันและแน่นอนว่าแม่ไม่พอใจมากเธอและแม่ทะเลาะกันอย่างหนักจนเธอไม่มีกระจิตกระใจอ่านหนังสือล่าสุดแม่ของเธอได้ทำในสิ่งที่เธอโมโหและเสียใจมากที่สุดในชีวิตโดยไล่เธอออกจากห้องแล้วขนหนังสือการ์ตูนของเธอไปเผาทิ้งพร้อมด่าว่าเป็นเพราะการ์ตูนเธอเลยก้าวร้าวและโตมาเป็นคนไม่ได้เรื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอรู้สึกเศร้ามากเพราะหนังสือการ์ตูนทุกเล่มซื้อมาด้วยเงินของเธอไม่ได้ขอเงินพ่อแม่เลยสักครั้งเธอไม่คุยกับแม่เลยหลังจากที่แม่เผาหนังสือทิ้งมีเพียงพ่อมาปลอบใจ แต่ก็ยังพูดเอียงไปทางแม่ว่าแม่ทำเพราะแกหวังดีเธอพอเข้าใจสิ่งที่พ่อพูดเพราะอยากให้เธอสบายใจแต่สิ่งที่แม่ทำเธอรับไม่ได้จริงๆด้านความคิดเห็นชาวเน็ตนั้นแนะนำว่าต่างฝ่ายต่างกดดันแม่ก็คงเครียดเพราะขายของไม่ดีจึงอยากให้ลูกมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งและมีรายได้มากกว่างานออนไลน์หากเจ้าของกระทู้หางานทำและมีรายได้เพิ่มขึ้นอาจไม่ต้องรับราชการก็ได้คาดว่าแม่ของเจ้าของกระทู้คงไม่มากดดันอีกแน่นอนท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าเรื่องราวของสาวรายนี้ที่ถูกแม่กดดันให้สอบเข้ารับราชการถึงขนาดนำหนังสือการ์ตูนที่เธอสะสมไว้ไปเผาทิ้งแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ